เปิดเลย อ้าวขึ้นแล้ว สวัสดีครับสวัสดีครับ ขออภัยด้วยนะครับเมื่อกี้ขัดข้องนะฮะ อย่าเพิ่งหายไปไหนนะครับ มือถือฮีทเฉย อ่านะครับ เดี๋ยวพาดูเจ็ดที่นั่งนะครับ MU-X นะฮะ ที่ร้านเรามีหลาย segment เลยนะครับ หลายรุ่นหลายยี่ห้อเลยนะครับ ถ้าเจ็ดที่นั่งนะครับ แนวตัว พี พี วี นะครับ มีทั้ง Fortuner MU-X Everest Pajero มีครบหมดเลยนะครับ เข้ามาตอบโจทย์แน่นอนนะครับ และที่สำคัญดอกเบี้ยของเราเริ่มต้นที่ หนึ่งจุดเก้าเก้า ของเราได้จริงนะฮะ อยู่ในคู่สัญญาของลูกค้าเลยนะครับอ่ะ เดี๋ยวผมเปิดพาชมคันนี้กัน ห้องเครื่อง บอกเลยว่าราคาถูกมากแล้วมีโปรโมชั่นให้ด้วยนะครับสำหรับคันนี้นะครับ เป็นเครื่อง สามพัน Blue Power นะ เป็นเครื่อง สามพัน Blue Power รถสวยมากๆนะครับ ผมเพิ่งเปลี่ยนยางใหม่มาสี่เส้นด้วยนะครับ ได้ สามพัน Blue Power ด้วยนะครับ ตัวนี้เป็นปี สิบเจ็ดจุดสิบแปด นะฮะ นี่เดี๋ยวให้ฝ้ายถ่ายหัวนงหัวน็อตนะครับ ไม่มีขยับตะเข็บไม่มีแกะรถผมไม่มีชนนะฮะ สามารถเช็คศูนย์ได้ทุกคัน แล้วที่สำคัญนะครับ ไมล์วิ่งแค่ เจ็ดหมื่น โล รถผมไมล์แท้นะครับ ประวัติศูนย์ แล้วเพิ่งเปลี่ยนยางใหม่สี่เส้นด้วยนะฮะ นี่ดูแผ่นเพจสวยๆเลยนะครับ หมุดเดิมหมดนะฮะ คันหน้าเดี๋ยวให้พี่ฝ้ายถ่าย สวยเลยนะครับ ได้ปี สิบเจ็ดจุดสิบแปด ด้วยนะครับ จดทะเบียนปี หกหนึ่ง เลย ราคานะครับ รุ่นนี้นะครับ จัดเต็มฟรีดาวน์อยู่ที่ เก้าแสน กว่านะ แต่ผมขายแค่ แปดแสนแปดหมื่น บาทเท่านั้นนะฮะสำหรับลูกค้าที่ดูไลฟ์สดนี้หรือคลิปวิดีโอนี้นะครับ ให้อีก สองหมื่น ให้อีก สองหมื่น เลยนะครับ สามารถแลกเป็นเงินสดได้ ส่วนลดได้แล้วเป็นอะไรก็ได้ที่พี่อยากให้เป็น เดี๋ยวให้พี่ฝ้ายถ่ายรอบคันมา สวยมาก ตัวนี้นะครับ ห้าแปดแสนแปด จัดเต็มฟรีดาวน์อยู่ที่ หนึ่งหมื่นสี่พันห้าร้อย นะครับ รวมดอกเบี้ยกับแวตแล้วนะฮะ แต่ผมมีให้อีก สองหมื่น นะครับ พี่สามารถเอามาเป็นประกันชั้นหนึ่งได้ หรือว่าเป็นส่วนลดได้นะครับ นี่เบาะสวยเลยนะครับ รถเข้าศูนย์ทุกระยะนะ สังเกตใบแขวนได้เลยนะครับ เกียร์ออโต้ ได้เครื่อง สามพัน นะครับ ได้ สามพัน Blue Power ด้วย ซอกเซิร์กสวยหมดนะครับ หัวนงหัวน็อตตะคงตะเข็บ เดิมหมดนะฮะ ของผมสามารถดึงได้ทุกคันนะฮะ นี่ดึงดูได้ทุกคันนะครับ อาร์คเดิมหมดนะครับ เดิมหมดเลยนะฮะ ดึงได้ทุกคันและทุกบานด้วยนะครับ อ่ะ เบาะด้านหลัง สามพัน Blue Power นะครับแรงดีประหยัดนะฮะครับผม มีจอกลางด้วยนะครับตัวนี้มี Navigator ด้วยนะครับตัวท็อปสุดของเขาเลยนะครับตัวท็อปสุดเลยท็อปสุดของขับสองนะยางใหม่ฟรีเส้นนะมาดูกัน ไม่ยางใหม่ฟรีเส้นนะครับ เพิ่งเปลี่ยนเลยนะครับเปลี่ยนที่ผมเนี่ยแหละรับประกันยางห้าปีนะครับ นี่ฝาทงฝาท้ายนะครับ อ่า สวยเลยนะครับ หัวนงหัวน็อต ไม่มีขยับอาร์คเอิร์กเดิมหมดนะครับ สามารถพับได้นะ แล้วดู ถ้าสมมติรถที่แบบ ผมอยากให้ดูสังเกตแผงนะครับเวลารถพวกนี้ครับที่มันเป็นแนวห้าประตูหรือว่าแนวเปิดประตูหลังได้ให้สังเกตแผงหลัง ไม่มีริ้วรอยนะครับคือบางคน ลูกค้าบางท่านนะครับเจ้าของเดิมอาจจะแบบขนของใส่อะไรเงี้ยมันจะให้ดูโทรมหรือว่าดูเป็นแผลเยอะอะไรเงี้ยแต่อันนี้ไม่มีเลยนะครับเดี๋ยวให้พี่ฝ้ายถ่าย จัดเต็มฟรีดาวน์นะครับผ่อนอยู่ที่ หนึ่งหมื่นสี่พันห้าร้อย นะครับ แต่พี่มีเงินสดอยู่ในกระเป๋า สองหมื่น นะครับเปลี่ยนเป็นอะไรก็ได้เอาเป็นส่วนลดก็ได้เอาเงินกลับบ้านก็ได้นะครับ แต่คันนี้เอาตรงนะครับยอดจัดได้ เก้าแสนหกหมื่น เลยนะครับแต่ไม่ขายนะขายแค่ แปดแสนแปดหมื่น แปดแสนแปดหมื่น ยังไม่พอได้อีก สองหมื่น อีก สองหมื่น ยังไม่พอได้ยางใหม่อีกสี่เส้นด้วยฟรีค่าจัดค่าโอนด้วยนะครับถูกเลยได้รถสวยแน่นอนนะครับ นี่ ดู เจ็ดหมื่น โลนะฮะ ดูแป้นเบรกแป้นเหยียบนะครับ เครื่อง สามพัน ได้เบาะไฟฟ้าด้วยใช่ไหมครับอ่าได้เบาะไฟฟ้าด้วยนะฮะ นี่ ดู ดูเบาะนะครับสวยเลยนะครับมีแค่ปีกนะฮะนิดนึงนะฮะเดี๋ยวผมเปลี่ยนชิ้นให้ไม่มีปัญหานะครับ นี่สวยเลยเดิมๆเลยนะครับ อ่ะเดี๋ยวมาดูภายในกัน นี่นะฮะ มาอยู่ที่ เจ็ดหมื่นสามพัน นะครับรถเข้าศูนย์ทุกระยะนะฮะ นี่มี navigator ด้วยนะครับ แอร์ดิจิตอลแล้วนะครับ ตัวนี้ได้เครื่อง สามพัน ด้วยนะฮะ
คุณสังวรว่าบอกว่างามแต๊ๆครับ
ขอบคุณมากครับ ไอ้ฝั่งวอนครับ ครับผม นี่นะฮะ มีเนด้วยนะครับ ตัวท็อปสุดเลย ของขับสองนะครับ เป็น push start อยู่แล้วนะฮะ ไมล์แค่ เจ็ดหมื่นสามพัน นะครับ ราคา แปดแสนแปดหมื่น โปรโมชั่นพิเศษนะครับ ได้อีก สองหมื่น นะครับ เหลือ แปดแสนหกหมื่น โคตรถูกอะผมบอกเลย ได้ไมล์ เจ็ดหมื่น โลด้วย รถผมไมล์แท้ทุกคันนะฮะ ครับผม ถูกเลยนะครับ จัดเต็มฟรีดาวน์ผ่อนอยู่ประมาณ หมื่นสี่พัน เองนะครับ นี่ ดูถ่าย นี่นะฮะ อ่า เพดานสวยนะครับ มีทีวีด้วยนะครับ มีจอกลางด้วยนะฮะ ไป เดี๋ยวไปดูด้านหลังกัน นี่นะครับ มีที่วางแก้วนะครับ เบาะด้านหลังนี่คือสวยมากครับ ไม่มีแบบสึกเลยนะครับ ไม่มียุบไม่มียับเลยนะครับ บ่งบอก การดูแลของเจ้าของคนเดิมอย่างดีนะฮะ นี่ สามารถขึ้นได้ครับ นั่งสบายเลยแหละ อ่ะ ผมนั่งให้ดู มีที่วางใส่กว้างนะครับ กว้างมาก หัว ยังเหลือนะครับ ผมเป็นคนตัวสูงอยู่แล้วนะครับ แต่คนที่นั่งแถวสามจะเป็นคนตัวเล็กนะครับ หรือว่าเป็นเด็กนะฮะ ส่วนมากนะครับ นี่แต่นั่งได้ ที่วางแก้วที่ใส่ของครบหมดเลย นะครับ เพดงเพดานสวยเลยนะ ถือว่าสวยเลยนะครับ ไม่มีรูรอยเลย ไม่มีรอยเปื้อนนะครับ สวยเลย นะฮะ อ่ะ ปรับแอร์ได้ เปิดแอร์ด้านหลังนะครับ คือนั่งมุมไหนก็เย็นนะฮะ มีจอด้วยนะครับ มีจอทีวีด้วยนะฮะ นี่ ตอบโจทย์เลย นะครับ จะเต็มฟรีดาวน์นะครับ อยู่ที่ หนึ่งหมื่นสี่พันห้าร้อย นะครับ ได้ปี หกหนึ่ง ด้วยนะครับ ไม่แค่ เจ็ดหมื่น โล ได้ยางใหม่สี่เส้นนะครับ ที่สำคัญพี่แคปหน้าจอมาเลย แจ้งที่ปรึกษาการขายผมได้เลยหรือว่าแอดมินนะครับ รับโปรนี้เลย สองหมื่น บาทนะฮะ อ่ะ เดี๋ยวไปดูคันต่อไปดีกว่า มาดูเครื่อง หนึ่งจุดเก้า กันบ้างนะครับ ตัวนี้เป็นเครื่อง หนึ่งจุดเก้า นะฮะ อ่ะ ตัวนี้ผมตั้งไม่แพงนะครับ ตั้งไม่แพง ตัวนี้ราคาอยู่ที่ เจ็ดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ เจ็ดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะฮะ อ่า อันนี้ก็เพิ่งมาเลยนะครับ เดี๋ยวผมดูเลขไมล์แป๊บหนึ่ง อ๋อ ตัวนี้วิ่งแสนหนึ่งหมื่นนะครับ สี่พัน รถผมไมล์แท้ทุกคันนะครับ รถไมล์แท้ทุกคัน ตัวนี้ผมตั้งไว้อยู่ที่ เจ็ดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ ตัวนี้เป็นเครื่อง หนึ่งจุดเก้า Blue Power ดี วี ดี แล้วนะครับ ได้จอ ดี วี ดี ด้วยนะครับ มีกล้องหลังนะครับผม นี่ น็อตไม่มีขยับนะฮะ ตะเข็บไม่มีแกะนะฮะ รถสวยเดิมนะครับ เดี๋ยวให้พี่ฝ้ายถ่ายแผ่นพงแผ่นเพจนะฮะ หมุดเดิมเขาตรงพลาสติกครบหมดนะครับ สวยงามเลยนะฮะ อืม มา เดิมเลยนะครับ มาดูรอบคัน ยางอ่ะ เดี๋ยวนะ ยางปีสิบเก้านะครับ ยางดอกยังก็โอเคนะครับ ยังสวยอยู่นะครับ ครับผม แต่คันนี้นะครับ เจ็ดเก้าเก้า นะครับ ผมมีกิฟต์ให้อีก หนึ่งหมื่น นะ คันนี้ให้ได้แค่ หนึ่งหมื่น นะครับ ตัวนี้ครับ สมมติว่ามาไปฝึกรถเหลือแค่ เจ็ดแปดเก้า ตัวนี้ได้ปี หกสิบ ด้วยนะครับ อ่า ดู ก่อนส่งมอบรถทุกคันนะครับ เดี๋ยวผมเอารถเข้าศูนย์ให้นะครับ ถ่ายน้ำเครื่องเช็คความพร้อม น้ำมันเกียร์เฟืองท้ายเช็คใหม่หมดนะครับ กรองแอร์กรองอากาศผมยังเปลี่ยนเลยนะครับ นี่ อันนี้ใหม่แสนหนึ่งหมื่นนะครับ รถผมไม่แท้ทุกคันนะ เยอะคือเยอะน้อยคือน้อยนะครับ เราไม่มีย้อมแมวขายนะครับ นี่ ตัวนี้จัดเต็มฟรีดาวน์นะครับ อยู่ที่ หนึ่งหมื่น เอ้ย หนึ่งหมื่นสามพันสองร้อย นะครับ รวมดอกเบี้ยกับแวตแล้วนะครับ แต่ผมมีให้พี่อีก หนึ่งหมื่น นะครับผม ซอกเซิร์กเดิมหมดนะครับ เปิดทุกวันนะฮะร้านเรานะครับไม่มีวันหยุดเลยนะครับท่านใดที่สะดวกหรือไม่สะดวกนะครับทักแอดมินมาได้นะครับหรือว่าจะให้ไปดูนอกสถานที่ก็ได้นะครับเดี๋ยวทางเราบริการให้อยู่แล้วนะครับฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายนะครับ ตัวนี้เขาใส่ตัวพรมมาด้วยนะฮะ สวยๆนะครับ ใครชอบแนว หนึ่งจุดเก้า ก็คันนี้เลยนะครับถ้า สามพัน ก็คันนู้นเลยนะฮะ สวยทั้งคู่ สวยทั้งคู่เดี๋ยวไปดูภายในปะ เจ็ดเก้าเก้านะครับมีกิฟต์ให้อีก หนึ่งหมื่น นะสำหรับคันนี้นะคันเมื่อกี้ให้ สองหมื่น เลยนะครับ ให้ สองหมื่น เลยแต่คันนี้ให้ หนึ่งหมื่น นะครับ ถ้าสมมติว่าเป็นส่วนลดเหลือแค่เจ็ดแปดเก้าพี่ได้เครื่อง Blue Power นะครับได้ปีหกสิบด้วยนะครับของผมไมล์แท้ทุกคันนะครับตัวนี้อยู่ที่ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่น อ่ะเดี๋ยวให้พี่ฟ้าสตาร์ทให้ดูเป็น push start นะครับเป็นจอ ดี วี ดี ด้วยพร้อมกล้องถอยหลังนะฮะ คอนโซลคอนโซลสวยเลย อ๋อเป็นบิดสตาร์ทขอโทษทีถ้า หนึ่งจุดเก้า เป็นบิดสตาร์ท หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นสี่พันนะฮะเดี๋ยวก่อนไปรถเดี๋ยวผมเข้าสู่นะครับเช็คระยะให้น้ำมันเครื่องน้ำมันเกียร์เฟืองท้ายนะครับเดี๋ยวผมจัดการให้ นี่กล้องถอยหลังนะครับจากโรงงานนะฮะ นะราคาไม่แพงนะครับจัดเต็มฟรีดาวน์ได้ด้วยนะครับผ่อนแค่ หนึ่งหมื่นสามพันสองร้อย เองนะครับ ฟรีค่าจัดค่าโอนนะครับบริการเซ็นถึงที่ส่งรถถึงมือนะครับฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายนะครับ ครับผม รับประกันอีกหนึ่งปีนะครับมีดูแลฉุกเฉินให้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงใช้ได้ทั่วประเทศด้วยนะครับ อ่าเพดงเพดานสวยเลยนะ สวยเลย นี่นะฮะ ใช้ได้หมดนะครับเพดานสวยเลยนะครับ นี่ มีจอกลางด้วยนะครับ ไปดูแถวสอง นี่นะฮะมีจอด้วยนะครับ ตัวนี้เป็นเครื่อง หนึ่งจุดเก้า นะครับ เจ็ดเก้าเก้า นะครับ หนึ่งหมื่นสามพันสองร้อย นะครับ มี gift voucher ให้อีก หนึ่งหมื่น นะครับ สวยมาก นะฮะก่อนส่งมอบนะครับเอารถเข้าศูนย์นะครับเช็คระยะให้หมดนะฮะ รับประกันอีกหนึ่งปีนะครับหรือหมื่นโล มา มีรถเข้ามาใหม่เยอะนะฮะเดี๋ยวให้พี่ฝ้ายดูหน่อยก็ได้ปะ พี่ฝ้าย เนี่ยนะครับเพิ่งลงเทรลเลอร์เลย ตัวนี้เป็น Wildtrak นะครับสี่ประตู Wildtrak ปีสิบห้านะครับ แต่เป็นหน้าเก่านะครับราคาอยู่ที่สี่เก้าห้านะครับ ได้สีดำด้วยนะครับไมล์วิ่งอยู่ เท่าไหร่อ่ะแสนต้นๆเลยอ่ะรถผมไมล์แท้นะครับรถสวยเลยเพิ่งเข้ามาเลยนะครับยังไม่ได้ล้างเลยเพิ่งลงเทรลเลอร์เมื่อกี้เลยครับ สวยเดิมบางนะฮะ สวยเดิมบางเลยเดี๋ยวผมเปิดห้องเครื่องให้ดูก็ได้ว่าผมซื้อรถยังไงพี่จะได้รู้นะครับ ที่นี่ไม่มีย้อมนะฮะเห็นกันจะๆไปเลยนะครับ ผมชอบให้ลูกค้าเห็นแบบตอนที่แบบยังไม่ได้ล้างเนี่ยนะฮะพี่ดู ตัวนี้เป็นปี สิบสี่จุดสิบห้า นะครับเป็นปี สิบสี่จุดสิบห้า ได้เครื่อง Wildtrak นะฮะ สองจุดสอง Wildtrak หัวนงหัวน็อตไม่มีขยับเลย สี่เก้าห้า ถูกมาก ใครที่สั่งไว้นะครับรีบเลยใครที่หา Wildtrak ราคา สี่แสน กว่านะรถสวยเลยได้สีดำด้วยได้เกียร์ออโต้ด้วยนะครับ อ่าแล้วก็มีรถเชียงใหม่มือเดียวมา อันนี้นะครับรถเชียงใหม่มือเดียวเลยเป็นหน้า Stealth แล้วนะครับสี่ประตูหน้า Stealth รถเชียงใหม่มือเดียวนะครับ ดูหน้า อันนี้ได้ตัวหน้า Stealth แล้วนะฮะ นี่รถเชียงใหม่มือเดียวนะครับสี่ประตู หกแสนกว่าเองนะครับจัดเต็มฟรีดาวน์ได้ด้วย พี่ลองไปดูนะครับ อีซูสี่ประตูมีของให้พี่เลยไหมนะครับแต่ที่นี่มีหลายรุ่นหลาย หลายคันเลยนะครับทั้งรีโวทั้งอีซูนะครับฟอร์ดมีเยอะเลยสวยๆทุกคัน แล้วก็มีเข้ามาใหม่หมดเลยนะครับ วีโก้ Prerunner ตัวนี้เป็น วีโก้นะครับ Prerunner นะครับเป็นเครื่อง สามพัน นะครับนี่เข้ามาแล้วนะฮะรถสวยเลยเครื่อง สามพัน ด้วยนะครับ นะเพิ่งเข้ามาเดี๋ยวไว้มาไลฟ์กันใครสนใจคันไหนทักก่อนได้เลยนะครับได้ราคาก่อนเข้ามาดูก่อนจบจองก่อนได้เลยนะครับแล้วก็มีเบนซ์สีแดงนะครับเพิ่งเข้ามาเลย เป็นตัว จี แอล เอ สีแดงนะครับตัว rare item จี แอล เอ สองร้อยนะครับตัวนี้หายากเลยนะฮะเพิ่งเข้ามาเมื่อกี้เหมือนกันนะครับ อ่า แล้วก็ ฟิตี้นะครับโหลดเตี้ยอันนี้ก็เข้ามาใหม่นะครับ ฟิตี้โหลดเตี้ยนะฮะ แล้วก็ Vigo โฟร์ Win อ่ะปี สองพันสิบเอ็ด นะครับหน้า smart นะสี่ประตูหายากนะครับไม่วิ่งแสนกว่านะครับ ไมล์แท้เช็คศูนย์ได้นะครับ
คุณก้าบอกว่ารถตู้ครับ
รถตู้นะครับพี่ พี่รถตู้ผมเอาไปไล่เครื่องเสียงนะครับพี่เข้าแน่เข้าพรุ่งนี้นะครับไปไปเปลี่ยนเปลี่ยนจอกลางจอกลางมันเสียแล้วก็ไปไล่ระบบลำโพงด้วยนะครับเดี๋ยวไงเดี๋ยวผมให้แอดมินทักหา แล้วก็มีรีโวตัว G ที่เพิ่งเข้ามาเมื่อกี้เลย ตัว G นะครับปีห้าเก้า นะฮะได้ตัว G ด้วยเกียร์ธรรมดานะครับสีเทาดำ รถวิ่งแค่ แปดหมื่น โลนะครับ ยังไม่ได้ล้างเลย รถยังไม่ได้ล้างเลยนะครับ นะ ลองดูใครชอบกระจังหน้าล็อกโคแต่งนะครับเดี๋ยวผมเปลี่ยนให้ไม่มีค่าใช้จ่ายนะครับมาได้เลยนะฮะหรือว่าชอบหน้านี้ก็ได้นะตัวนี้ได้ตัว G แล้วนะครับได้เบาะไฟฟ้าด้วยพี่ฝ้ายมาดู ความจริงผมซื้อตอนไมล์แปดหมื่นนะอันนี้ไมล์เก้าหมื่นห้าสิบหกโลนะฮะอันนี้ยังไม่ได้ล้างเลย นี่ เพิ่งลงเทรลเลอร์เมื่อกี้สี่ประตูนะครับได้ตัว G นะครับปีห้าเก้านะฮะ นี่เก้าหมื่นโลพอดี นะครับ น็อตไม่มีขยับนะรถสวยเดิมยางใหม่สี่เส้นด้วย นะครับแล้วยางใหม่สี่เส้น เดิมๆเลยครับได้ตัว G ด้วยกล้องหลังพร้อม เพิ่งลงเทรลเลอร์เมื่อกี้ นะครับเข้ามาใหม่เยอะนะครับรถผมเข้าใหม่ทุกวันนะปล่อยทุกวันรถเข้าใหม่ทุกวันใครสนใจรถอะไรนะครับทักได้นะฮะบางบางคันนะพี่ยังไม่ทันได้เอามาไลฟ์ไม่ทันถ่ายรูปก็มีคนจบจองเลยนะครับอ่าฝากไว้ด้วยนะครับนึกถึงรถสวยนึกถึงคุณภาพขอให้นึกถึง เอ เค คาร์ นะครับ ขอให้มีความสุขในช่วงวันนี้นะฮะช่วงตลอดทั้งวันเลยวันนี้วันอาทิตย์วันครอบครัวนะครับเดี๋ยวผมเสร็จแล้วผมก็จะขอตัวด้วยนะฮะแต่ที่ร้านเปิดถึงหกโมงครึ่งนะครับเข้ามาได้ตลอดเลยนะครับมีที่ปรึกษา ปรึกษาการขายทั้งพี่หลิวพี่เสริมนะครับแล้วก็มีพี่หมูพี่เหมยพี่ฝ้ายอยู่ครบหมดเลยนะครับพร้อมให้บริการทุกท่านนะครับเรียนเชิญเลยนะครับมีรถเข้ามาใหม่เยอะเลยนะครับคอยอัปเดตกัน สวัสดีครับ